สวัสดีวันที่ ห้า เมษายนนะคะ ข่าวแรกเป็นอะไรที่ตกใจอย่างมากๆเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนะคะ ที่แตะถึง สิบสี่ ล้านล้านบาทนะคะ พุ่งสูงสุดในรอบ สิบแปด ปีรายละเอียด หืม จะรอดไหมเนี่ย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเผยข้อมูลหนี้ครัวเรือนไทยปี หกสาม ทะลุ สิบสี่ ล้านล้านบาท สูงสุดในรอบ สิบแปด ปีตามธปท.อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คาดปี หกสี่ แตะ แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ระบุแม้ยอดคงค้างหนี้เพิ่มแค่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังโควิด ยอดการกู้กลับมาเติบโตเพิ่มขึ้นชี้ความสามารถชำระหนี้ถดถอย การออมต่ำหวั่นกระทบวังวนปัญหาหนี้เพิ่มเร็วกว่ารายได้ นี่เป็นการบ่งชี้ว่าอนาคตของประเทศไทยเนี่ย อาอยู่ในจุดที่ขั้นแย่มากอนาคตของประชาชนนะคะเพราะว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงมันคือฐานะของประชาชนที่หนี้เยอะกว่ารายได้เข้าใจไหมคุณนึกสภาพไหมว่าวันนี้คุณหาเงินมาได้ต่อเดือนน่ะตีให้ สองหมื่น บาทเนี่ยนะแล้วคุณใช้นู่นใช้นี่ไปแต่คุณต้องชำระหนี้ มากกว่าสิ่งที่คุณหามาได้อะเข้าใจไหมซึ่งมันพูดง่ายว่าติดลบอ่ะชีวิตติดลบอ่ะ มันเป็นอะไรที่น่าตกใจอย่างมากแล้ว ต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปีนะ ถามถึงประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรได้บ้างตอนนี้อย่าคิดว่าส่งนั้นอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พัฒนานั้นพัฒนาอย่างนี้แต่หนี้ครัวเรือนกลับเพิ่มขึ้นนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ความสามารถในการพัฒนาประเทศนั้นไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะสร้างหนี้ครัวเรือนให้กับประเทศอย่าบอกว่าเขายืมเงินเองหรืออะไรนะถ้ารัฐบาลไม่มีมาตรการในการควบคุมเจ้าหนี้ควบคุมอ่า รายได้รายจ่ายนะเขาก็เป็นหนี้กันเรื่อยๆนะคะเป็นอะไรที่ตกใจอย่างมากๆนะใครจะให้ใครยืมเนี่ยคิดดีๆแล้วกันนะคะว่าทวงไม่ได้แล้วก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะจ๊ะ ไปดูค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ไหนบ้างที่เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพวันนี้คุณหนูก็จะมาอ่านให้ฟังใครอยู่ในพื้นที่ไหนที่เสี่ยงต่ออันตรายหรือในพื้นที่จุดสีแดงเนี่ย ขนุนขอแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นออกนอกบ้านหรือในที่โล่งเนี่ยอย่าออกนะต้องใส่หน้ากากอนามัยกันฝุ่นอย่างดีนะคะ เชียงรายมีสองจุดสีแดงนะคะสีแดงคือมีผลกระทบต่อสุขภาพรองลงมาคือสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะซึ่งขนุนก็จะมาอ่านทั้งหมดก็มีอยู่สาม สีด้วยกันนะคะเชียงรายมีสองจุดที่เป็นสีแดงนะคะมีตำบลเวียงอำเภอเมืองตำบลผางคำอำเภอแม่สายเชียงใหม่มีที่ที่เป็นจุดสีแดงก็คือตำบลสุเทพอำเภอเมืองนะคะ มีตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเป็นจุดสีส้มตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจุดสีส้มแล้วก็โรงพยาบาลเทพรัตน์อำเภอแม่แจ่มเนี่ยเป็นสีส้มนะคะส่วนลำปางเนี่ยไม่มีจุดพื้นที่สีแดงนะคะ มีตำบลพระบาทนะอำเภอเมืองนะจุดสีส้มตำบลสมปาดอำเภอแม่เมาะจุดสีเหลืองตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจุดสีเหลืองตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจุดสีส้มนะคะส่วนลำพูนนะคะมีจุดสีส้มก็คือตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองนะคะ แม่ฮ่องสอนจุดสีแดงนะคะตำบลจองคำอำเภอเมืองนะคะส่วนน่านสองที่มีจุดสีส้มคือตำบลในเวียงอำเภอเมืองตำบลหัวโกดอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะแพร่เป็นจุดสีเหลืองนะคะตำบลนาจักรอำเภอเมืองนะคะพะเยาตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองนะคะจุดสีส้มนะคะนี่คือพื้นที่ที่อันตรายต่อ สุขภาพนะคะจุดสีแดงยิ่งอันตรายนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไปดูอีกข่าวหนึ่งกันเลยนะจ๊ะ อีกข่าวหนึ่งก็คืออ่าเกี่ยวกับเบญจาสสก้าวไกลเผยได้รับหมายเรียกคดีหมิ่นประมาทจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจประยุทธ์เฮ้ยมันเป็นอะไรที่งงแล้วก็ตลกมากมันเป็นไปได้ไงนะ อ่ะรายละเอียดเนี่ย สสพรรคก้าวไกลคุณเบญจาเนี่ยเผยได้รับหมายเรียกคดีหมิ่นประมาทละเมิดเรียกค่าเสียหายจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยโดยมีกรรมการบริษัท กัฟอ่า Energy D Development เนี่ยเออบริษัทอะไรวะดูดีมันมาฟ้องนะ อ่าเป็นผู้กล่าวหานะประยุทธ์ส่งมาปะเนี่ย ก็อยู่ดีมาฟ้องจริงๆแล้วสสในสภานี้มันมีกฎหมายคุ้มครองไม่ใช่เหรอการ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย คือมัน มันทำได้ ถ้าทำไม่ได้แล้วโดนฟ้องแบบนี้แสดงว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่สามารถถูกวิจารณ์ได้ไม่สามารถที่จะเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจได้แบบนี้มันโคตรเผด็จการเลยนะเว้ยเฮ้ยมันได้ไงวะโดยที่สส อ่าคุณเบญจาเนี่ยก็บอกว่า สิ่งที่อภิปรายนี่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์แล้วก็มันมันควรทำได้ก็คือยังงงอยู่ว่าทำไมถึงมีการ ได้รับหมายเรียกและตำรวจก็ส่งหมายเรียกมา เอองงมากนะเออถ้ามันวิจารณ์ไม่ได้แล้วประยุทธ์เนี่ยก็คือคุมทั้งประเทศแล้วล่ะนะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะจ๊ะ อ่ะไปดูข่าวอีกตัวหนึ่งก็คือ แอดมิน Facebook ทนายอานนท์แนะอย่าเปลืองตัวกับ ไอ โอ ห่วงชาวเน็ตโพสต์ด่าในคอมเมนต์เสี่ยงม หนึ่งหนึ่งสอง ช่วงนี้ ไอ โอ ของทางอิตาประยุทธ์เนี่ยระบาดมากนะคือมันจะทำงานเป็นทีมนะ เข้ามาเหมือนกับ อะไรก็ไม่รู้อะ คือมันจะเห็นว่ามันไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะมากมาย ไอ โอ บางตัวก็ซ้ำๆซักๆคือเขาแนะนำว่าให้บล็อกไปเลยนะไม่ต้องเสวนาไม่ต้องเสียเวลาด้วยซึ่งขนุนก็เห็นด้วยนะบางครั้งเราไปเถียงเขามันก็เถียงตอบยาวๆบางครั้งเราพูดอะไรมันก็ทุกอย่างกลับตาลปัตรไอ้พวกนี้มันไม่มีน้ำใจคือมันมาเพื่อกวนส้นตีนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียเวลานะคะใครเจอบล็อกไปเลยนะคะขนุนก็เห็นก็รำคาญปุ๊บไม่ไม่มีการงานไม่มีเป็น ความรู้อะไรเนี่ยขนุนก็บล็อกไปเลยนะคะมันเสียเวลามันเนาะเออมันไม่มีมนุษยธรรมด้วยพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไปด่าเขาหมดเลยนะเออ โอเคนะคะตามนี้นะคะไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะอ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งก็คือภาคีเซฟบางกลอยแนะรัฐบาลไทยจัดสรรที่ให้ผู้ประสบภัยเมียนมาย้ำมนุษยธรรมอยู่เหนือข้ออ้างทางการเมืองระหว่างประเทศนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบอืมมันก็ถูกต้องอ่ะนะ คือตอนนี้ชาวพม่าเขาหนีตายมาเราก็ไม่รู้ว่าทางทางการพม่าเนี่ยจะ อ่ามาฆ่าเขาเมื่อไหร่และอย่างต้องอยู่กลางดงกลางป่าจะกลับก็ไม่ได้จะเข้าไทยก็ไม่ได้แต่จริงๆอ่ะเขาเข้าไทยเขาไม่ได้ไปเดินสยามพารากอนอย่างที่ขนุนบอกนะเขาคงไม่ได้ไปเดินอ่า อ่าห้างหรือใจกลางเมืองเขามาแค่ฝั่งของไทยชายแดนก็พออยู่กลางดงกลางป่าในฝั่งไทยมันก็ทำให้อุ่นใจบ้างถ้าจัดพื้นที่ในส่วนนั้นตรงนั้นแล้วก็ให้ทหารชายแดนเนี่ยคุมตรงชายแดนโดยที่ไม่ให้ทางการพม่าเข้ามาทำร้ายเขาแค่นี้เขาก็พอใจแล้วค่ะนะ เออมีน้ำใจหน่อยพื้นที่ชายแดนเราก็เยอะแยะไม่ต้องให้เขาเข้ามานะคะส่งหมอส่งทีมแพทย์ไปตรวจโควิดได้นะคะเนาะ โอเคนะคะไปดูข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือสสก้าวไกลตรวจบ่อบาดาลรัฐอึ้งไม่มีน้ำสักหยดซ้ำชาวบ้านไม่ได้ขอเผยงบปีละ แปดหมื่น ล้านนะคือรัฐบาลหลังจากที่พิมรี่พายอ่ะทำบ่อบาดาลเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า แสนนะตัวเองก็มีงบทำ หนึ่งจุดแปด ล้านอย่างเงี้ยตัวเองก็ไปตรวจสอบพิมรี่พายว่าเอ้ยดูท่าทางจะไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยก็เรียกว่ามือไม่พายเอาส้นตีนระน้ำนะจ๊ะ ซึ่งสสก้าวไกลก็อดไม่ได้ก็งั้นเดี๋ยวไปตรวจของรัฐบาลบ้างแล้วกันเขาก็ไปตรวจจริงก็ปรากฏว่าอึ้งอึ้งแบบเฮ้ยสัตว์น้ำก็ไม่มีแล้วมึงคุยโวโอ้อวดว่าของมึงดีอย่างนั้นเจาะลึกอย่างนั้นมึงตกลงนี่เจาะเจาะไปถึงนรกเลยเหรอฮะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขอนะคือแล้วก็งบประมาณนี่มันก็เยอะมากแปดหมื่นล้านบาทต่อปี นะจุดขุดบาดาลขุดขุดขุดแล้วมันไม่มีน้ำแล้วเสือกของบประมาณ ตั้งแปดหมื่นล้านต่อปีโอ้ยประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ประยุทธ์แต่อันนี้มันเรื่องของประวิตรเลยนะ จะเถียงจะพูดจะอะไรเนี่ยอย่างที่พิมพ์ริพายก็พูดนะ ถ้าไม่อยากให้เป็นข้อครหาหรือให้ ผู้อ่าวัยรุ่นหรืออะไรใครก็ตามมานั่งขำตัวเองนะทำให้เขาดูก็จบนะไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาเสวนาไม่ต้องมาเถียงเขานะเออมันก็ถูกความจริงนะแล้วไม่ต้องไปขุดลึกขนาดนั้นขุดถึงตาน้ำก็พอขอมันสูบน้ำขึ้นมาได้กินได้ใช้นะมันก็ดีแล้วนะจะขุดไปถึงสามร้อยเมตรนี่ฉันก็นึกว่าขุดไปถึงหานรกอะไรอเวจีอะไรอย่างเงี้ยหรือจะขุดไปถึงลาวาแกนโลกอะไรเงี้ยเออหรือจะขุดให้มันทะลุไปอีกส่วนหนึ่งของโลกเลยเออเนาะ โอเคหมดแล้วนะจ๊ะเจอกันจ้า